นี่สวนหมากข้างวัด สวนหมากนะครับ ปลูกมาแล้วประมาณห้าปีนะครับผม ห้าปีเนาะ เขาเจาะบาดาลเจาะอะไรอย่างดีเลย เจาะบาดาล เจาะอะไรอย่างดีนะครับ ก็ดูแล้ว ไม่เกินอีกห้าปีก็คงได้เก็บผลผลิต นะครับ หมากประมาณ พันต้นนะครับผม ประมาณพันต้น ช่วงนี้หมากราคาได้ราคาแพงนะครับ หมากราคาดี เพราะว่าไอ้ตอนนี้กิโลละสองร้อยนะหมาก ลูกละห้าบาทสิบบาทนั่นมั้ง ตอนนี้ก็เริ่มออก เห็นไหม นี่หมากเตี้ยหมากสูงหมากอะไร เนาะ ปลูกหมากนะครับ ปลูกหมาก พืช คิดก่อนทำก่อนก็ ถือว่าดีนะครับผม คนไหนที่ คิดแตกต่างจากคนอื่นเขา ถ้าเกิดออกผลผลิตมามันก็จะ เป็นอะไรที่ กำไรเห็นๆนะครับผม ออกดอกหลายต้นครับ ออกดอกหลายต้น อันนี้คือสวนคนในหมู่บ้านนี่แหละนะครับ เนี่ย เป็นลูกแล้ว เนาะ ช่วงนี้หมากแพงครับ ช่วงนี้หมากแพง ธุรกิจหมาก เนาะ นกกระจอกก็มาทำรังเนี่ย ธุรกิจหมากหายากนะครับผม ก็พื้นที่ก็ประมาณ หนึ่งไร่นะครับ ปลูกหมาก เจาะบาดาลโซลาร์เซลล์อย่างดีนะ เจาะบาดาลโซลาร์เซลล์อย่างดีนะครับผมเจ้าของ ซี เอ็ม ซี เอ็ม หรือ ซี โอ ไม่รู้ นะครับผม เจ้าของ พี่น้องเขา เป็นสวนหมากนะครับ สวนหมาก ปลูกมาแล้ว ห้าหก ปีนะครับ ก็เริ่มจะ ให้ผลผลิตแล้วเป็นบางต้นเนาะ ให้ผลผลิตแล้วเป็นบางต้น ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ ผมจะ หาคลิปดีๆมาฝากนะครับผม